Matichon Podcast.
Matichon Podcast ภาพเก่าเล่าตำนาน อาชญากรรมสะท้านโลก หมกอยู่ในเขมร โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก เราเห็นสัมผัส แต่เพียงภาพความขัดแย้งชายแดน รับรู้แค่เรื่องบ่อน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ ขบวนการค้ามนุษย์ เหตุฆาตกรรมสยองเฉพาะในปอยเปตที่ติดกับอำเภออรัญประเทศติดกับชายแดนไทย ราว 5 เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลไทยกำลังพยายามทลาย สลาย อาชญากรรมข้างบ้าน เพื่อกำจัดภัยคุกคาม ปิดด่านชายแดน มุ่งจะตัดเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงหัวใจระบบเศรษฐกิจกัมพูชา แต่มาตรการทั้งหลายยังไม่แรงพอ เป็นข่าวดังไปทั่วโลก กัมพูชาคือต้นทางการก่ออาชญากรรมระดับโลก ที่ถูกเปิดเผยและกำลังถูกเด็ดหัว นับเป็นบุญของไทยที่อเมริกา อังกฤษ เกาหลีใต้ มากระชากหน้ากากให้เห็นว่า นี่คือเมืองหลวงแห่งอาชญากรรมของโลก กลางเดือนตุลาคม 2568 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ รัฐบาลอังกฤษ และรัฐบาลเกาหลีใต้ จับมือกันตีแผ่ อเมริกาประกาศชื่อนายเฉินจื้อให้สังคมโลกรับทราบว่า นี่คืออาชญากรระดับโลก รัฐบาลเกาหลีกระโดดเข้าร่วมวง ร่วมปฏิบัติการ หลายปีที่ผ่านมาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตจากอาชญากรรมในกัมพูชาต่อเนื่อง รีบส่งผู้แทนรัฐบาลระดับรัฐมนตรี บินมาพบนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต บีบกดดันผู้นำกัมพูชาให้แก้ปัญหา เหตุจากชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตจากการทรมาน และพบศพรายล่าสุด ถูกกระชากหน้ากาก ว่าดินแดนแห่งนี้คือแหล่งอาชญากรรมเบอร์ต้นของโลก ก่อปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ อุ้ม ฆ่า จับตัวเรียกค่าไถ่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ระบบงานยุติธรรมที่ล้มเหลว คอร์รัปชันทุกวงการที่ฝังตัวลึกในสังคมของเขมรมาช้านาน กระทรวงยุติธรรมสหรัฐแถลงว่า ตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมา กลุ่มอาชญากรที่อยู่เบื้องหลังขบวนการอุตสาหกรรมหลอกลงทุนและโรแมนต์สแกม หรือที่บางครั้งเรียกกันว่า Pig Butchering หรือบดหมู เป็นการหลอกลวงให้ลงทุนในคริปโต ก่อนที่จะขโมยเงินทั้งหมดไป ซึ่งอาชญากรรมเหล่านี้ได้กวาดเงินจากเหยื่อทั่วโลกไปแล้วหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ 14 ตุลาคม 2568 กระทรวงยุติธรรมอเมริกาสั่งยึดบิตคอยน์ของนายเฉินจื้อ เจ้าพ่อสแกมเมอร์ข้ามชาติได้กว่า 27,271 เหรียญ คิดเป็นมูลค่าราว 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากกระเป๋าเงินคริปโตของหัวโจกใหญ่ ผู้ควบคุมขบวนการหลอกลวงขนาดใหญ่ ที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา นี่เป็นการยึดทรัพย์สินมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเคยดำเนินการมา และยังเป็นความร่วมมือกับรัฐบาลอังกฤษที่ได้ประกาศคว่ำบาตรเครือข่ายธุรกิจ อายัดทรัพย์ และยื่นฟ้องดำเนินคดี เพื่อปราบขบวนการหลอกลวง ตั้งเป้ารื้อโครงสร้างอาชญากรรมระดับโลก ยึดทรัพย์คนสนิทของฮุนเซน นายเฉินจื้อหรือวินเซนต์วัย 37 ปี ถือสัญชาติกัมพูชา และสัญชาติอังกฤษ เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มธุรกิจ Prince Group ในกัมพูชา 19 เมษายน 2567 กษัตริย์นโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชา ได้ออกพระราชกฤษฎีกา แต่งตั้งให้นายเฉินจื้อ รับบรรดาศักดิ์เนียกออกเยีย หรือออกยา ในฐานะที่ปรึกษาฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา และที่ปรึกษาของฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ธุรกิจของ Prince Group ตามรายงานของศาลนิวยอร์กพบว่า เป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติรายใหญ่ที่สุดของเอเชีย มีสำนักงานที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์หลอกลวง หรือ Scam Compound อย่างน้อย 10 แห่งทั่วกัมพูชา อัยการประจำเขตของนิวยอร์กกล่าวว่า นายเฉินจื้อเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหนึ่งในการฉ้อโกงการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นตัวการสำคัญของอุตสาหกรรมมืดที่กำลังระบาดไปทั่วโลก อัยการนิวยอร์กระบุเพิ่มเติมว่า Prince Group ดำเนินธุรกิจในกว่า 30 ประเทศทั่วโลก มีบริษัทลูกกว่า 100 แห่ง และยังมีฐานอยู่ในพม่า ลาว และกัมพูชา เป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมทางการเงินและการฟอกเงิน ที่มีระบบฟินเทค และโครงสร้างพื้นฐานซับซ้อนระดับโลก ข้อมูลที่เพิ่งถูกเปิดโปงตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2561 กลุ่มทุนสัญชาติจีนเข้าไปทำธุรกิจ โครงสร้าง พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีถึง 52 โครงการ ที่เมืองกำปงสปือ พนมเปญ สีหนุ และบริเวณท่าเรือสีหนุวิล ส่วนการทำธุรกิจด้านการบริการมีถึง 26 แห่ง มีทั้งที่จดทะเบียนในกัมพูชา ไต้หวัน สิงคโปร์ และอื่นๆ ลงทุนทำธุรกิจด้านสินทรัพย์ ขนส่งสินค้าทางทะเล พาณิชย์ นาวี Prince ทำธุรกิจด้านการธนาคาร การเงิน มีการตั้ง Prince Bank ดำเนินการเป็นธนาคารพาณิชย์ในกัมพูชาเต็มรูปแบบ ตั้งแต่ปี 2561 ถึงปัจจุบัน มูลค่าสินทรัพย์รวม 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มี 32 สาขา ตู้ ATM 32 แห่ง และมีลูกค้ามากกว่า 80,000 ราย ขณะนี้นายเฉินจื้อยังอยู่ระหว่างการหลบหนี มีคำถามดังๆว่าชาวเกาหลีใต้จำนวนมากเข้าไปทำอะไรในกัมพูชา ข้อมูลปี 2567 สถิติชาวเกาหลีใต้ทยอยเข้าไปทำงาน ทำธุรกิจ อยู่อาศัยในกัมพูชาต่อเนื่องมานานแล้ว ราว 7,800 คน เพราะเกาหลีใต้ไปลงทุนในธุรกิจในกัมพูชามหาศาล เพราะค่าแรงถูก เงินช่วยเหลือจากเกาหลีใต้คือหัวใจสำคัญสำหรับงานทางการทูต เงินให้เปล่าทรงพลังที่สุด ปี 2568 รัฐบาลเกาหลีใต้อนุมัติความช่วยเหลือกัมพูชาเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการหรือ ODA มากกว่า 302 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศผู้บริจาครายใหญ่ที่สุดให้แก่พนมเปญ และมองว่าความช่วยเหลือนี้จะเป็นกลไกสำคัญที่นำไปสู่การกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาดูแลปกป้องความปลอดภัยให้แก่ชาวเกาหลีใต้ ประชาชนกดดันให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องจัดการกับทางการกัมพูชาให้เด็ดขาด เพราะนี่ไม่ใช่รายแรก ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งเข้ามา รีบกระโจนเข้าใส่ปัญหา บรรดาสสเกาหลีใต้ออกมาแถลงในสภา ประกาศความไม่พอใจรัฐบาลกัมพูชา ที่ชาวเกาหลีใต้จำนวนหนึ่งหายตัวไปในกัมพูชามาต่อเนื่อง ติดตามแล้วไร้คำตอบ ต้องยอมรับว่าสังคมไทยน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องขบวนการอาชญากรรมระดับโลกที่มีอาชญากรระดับโลกมาทำงานในเขมร คิดว่าสแกมเมอร์บ่อนธุรกิจผิดกฎหมายในเขมรจำกัดวงอยู่ที่พื้นที่ชายแดนไทยเขมรแถวปอยเป็ด และปัญหาข้อพิพาทชายแดนคือปัญหาหลัก เมื่ออเมริกา อังกฤษ และรัฐบาลเกาหลีเอาจริง ใช้มาตรการแข็งกร้าว จึงทำให้คนไทยตาสว่าง พอเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ผู้เขียนไปค้นข้อมูลเรื่อง รากเหง้าของปัญหาอาชญากรรมในเขมรมาบอกเล่า สงครามกลางเมืองยาวนานกว่า 30 ปี ในช่วงทศวรรษ 1970 ภายใต้การปกครองของเขมรแดง ที่ประหัตประหารกันเองเสียชีวิตไปกว่า 2 ล้านคน ยังเป็นบาดแผลเรื้อรังทางจิตใจ บ่มเพาะความโหดร้าย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เรื่องอาวุธสงคราม เครื่องจักรสังหารจากทุกประเทศมหาอำนาจ เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายแสนง่าย กัมพูชาพยายามสลัดภาพอดีตขมขื่น น่าอับอาย เดินหน้าต่อไปด้วยการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่ง และทำได้ดี หากแต่การเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ หมักหมมด้วยการแย่งชิงอำนาจระหว่างกลุ่มอิทธิพล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ระบบกฎหมายที่อ่อนแอ ขาดธรรมาภิบาลแทบจะทุกระดับการเมืองการปกครอง เมื่อทุกระบบทุกกฎเกณฑ์สามารถเจรจากันได้ด้วยเงิน แลกกับผลประโยชน์ กลุ่มสีเทาจากทั่วโลกจึงมองดินแดนแห่งนี้เป็นตัวเลือก มีนายทุนต่างชาติเข้ามาพร้อมทุนสีเทาก้อนยักษ์ กัมพูชาจึงกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์อาชญากรรม การค้ามนุษย์ การค้ายาเสพติด อาชญากรรมสิ่งแวดล้อม การฟอกเงิน ยาเสพติด บ่อนการพนัน ที่เลวร้ายที่สุดคือการลักพาตัวเรียกค่าไถ่แล้วสังหารเหยื่อ เจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกวงการต้องอาศัยเงินนอกระบบยังชีพ แถมยังต้องหาเงินส่งให้เจ้านายอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เรื่องของกฎระเบียบแทบไม่ต้องพูดถึง ทุกคนต้องทำมาหากินเอง ข้าราชการระดับสูงร่ำรวยกันล้นฟ้า รวมไปถึงลูกหลานญาติพี่น้อง ที่รวยแล้วต้องอวด ต้องประกาศความร่ำรวย ระดับผู้บริหารประเทศแทบจะเป็นญาติดองกันทั้งระบบ จุดขายเพื่อขอความช่วยเหลือ คือภาพจำในอดีต กัมพูชาคือดินแดนที่เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ดินแดนแห่งทุ่นระเบิด ประชาชนพิการแขนขาดขาขาดน่าสงสาร พ.ศ. 2566 กัมพูชาได้รับความช่วยเหลือระหว่างประเทศ จากการปฏิบัติการทุ่นระเบิด เป็นมูลค่า 31.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากผู้บริจาค 10 ราย ทั้งจากรัฐบาลและเอกชน กันยายน 2568 สถานทูตสหรัฐแถลงว่าจะให้เงินช่วยเหลือ 675,000 ดอลลาร์สหรัฐ แก่โครงการกำจัดทุ่นระเบิดที่สำคัญในกัมพูชา 7 ตุลาคม 2568 รัฐบาลนอร์เวย์มอบทุน 40 ล้านบาท หนุนโครงการกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชา เงินช่วยเหลือที่ไหลมาเทมาแบบท่วมท้นจากทั่วโลก คือผลจากการแสดงออดอ้อน ขยันร้องขอต่อชาวโลกว่า ชาวกัมพูชาเกือบทั้งประเทศยังตกเป็นเหยื่อของทุ่นระเบิดกับระเบิด เงินก้อนยักษ์ยังคงไหลมาต่อเนื่องสู่ชนชั้นผู้นำกว่า 30 ปี และดูเหมือนว่าจำนวนทุ่นระเบิดก็ยังเหลืออีกมหาศาล ยังเก็บกู้ไม่หมด รัฐบาลไทยทุกยุคสมัยให้ความช่วยเหลือต่อกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ความรู้สึกของผู้นำกัมพูชาต่อไทยไม่ค่อยสร้างสรรค์ สังคมที่เปราะบาง ปลุกระดมเพียงลมปากก็ก่อเหตุได้ เหตุการณ์ที่ยังเป็นประวัติศาสตร์ ต้องขอบอกเล่าสู่คนไทย 29 มกราคม 2546 ตั้งแต่เช้าเกิดการปลุกระดม ยุแย่ชาวพนมเปญกลุ่มหนึ่งว่า ดาราภาพยนตร์สาวสวยของไทยไปพูดว่า นครวัดเป็นของไทย ถือว่าเป็นการดูหมิ่นที่ชาวกัมพูชารับไม่ได้ ไม่ยอม ชาวพนมเปญนับพันคนรวมตัวแล้วไปบุกโจมตีเผาสถานทูตไทยในพนมเปญ ซึ่งได้ส่งผลให้อาคารสถานทูตถูกทำลาย ม็อบยังได้โจมตีสิ่งปลูกสร้างของธุรกิจของคนไทย เจ้าหน้าที่สถานทูตไทยต้องหนีตาย ปีนข้ามรั้วข้ามไปสถานทูตญี่ปุ่น สถานทูตลุกติดไฟ แล้วกลายเป็นกองขี้เถ้า เหตุการณ์รุนแรงระดับเผาสถานทูตที่ทั่วโลกไม่เคยปรากฏ ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในพนมเปญ ในขณะที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ประจำปี 2568 กัมพูชาได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีอัตราการก่ออาชญากรรมสูงสุดในอาเซียน ตามดัชนีอาชญากรรมระดับภูมิภาคล่าสุด ข้อมูลจาก Korean Times ระบุว่า ภาพลักษณ์ของกัมพูชา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ในฐานะประตูสู่การท่องเที่ยวที่ปลอดภัย และราคาไม่แพงสำหรับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ พังทลายลง เนื่องจากภาพการทรมาน การลักพาตัว และการเรียกค่าไถ่ แต่ที่ผ่านมาไม่ปรากฏเป็นพาดหัว จำนวนผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเหล่านี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อมูลจากกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้แสดงให้เห็นว่า พลเมืองเกาหลีที่ถูกลักพาตัว หรือถูกกักขังโดยมิชอบด้วยกฎหมายในกัมพูชา เพิ่มขึ้นจากเพียง 17 กรณีในปี 2566 เป็น 220 กรณีในปีที่แล้ว และได้ทะลุ 330 กรณีในปีนี้แล้ว ณ เดือนสิงหาคม 2568 ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการทุจริตที่ฝังรากลึกของกัมพูชาทำให้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ กลายเป็นแหล่งหลบภัยที่น่าดึงดูดอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ ซึ่งหลายกลุ่มมีผู้นำเป็นชาวจีน ผู้เขียนคิดว่านี่เป็นโอกาสทองของไทยที่จะอาศัยใบบุญกำจัดเสี้ยนหนามที่เป็นภัยคุกคามบ้านเมืองของเรามาแสนนาน รีบเข้าไปร่วมขบวนไปกับสหรัฐ อังกฤษ และเกาหลีใต้ เพราะเราทำเองไม่ได้ ไม่เคยทำสำเร็จ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ